เทียนหยดเองจ้า อ่าถามถึงฉากนั้นเลยก็เป็นเป็นอีกหนึ่งฉากที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกตึงเครียดแล้วก็อาจจะร้องไห้สะเทือนอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนอาจจะอยากทราบเบื้องหลังเบื้องหลังมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะคะเบื้องหลังมีการ save มีการโดยเฉพาะพี่นัทเทพหัสดินที่เล่นกับชายแกจะแบบเป็นห่วงชายตลอดเวลาแล้วก็ภาพเนี่ยอาจจะดูรุนแรงแต่เราได้มีการใช้มุมกล้องได้มีการใช้ acting ช่วยเพื่อให้มันดูรุนแรงไม่ได้ไม่ได้อย่างที่ทุกคนคิดแต่ว่าดีใจที่ทุกคนได้เห็นในลักษณะแบบนั้นทำให้ทุกคนได้อินกับเรื่องราวที่เราตั้งใจจะสื่อออกไปคือส่วนตัวชายเองก็บอกก่อนว่ามี stand in บางส่วนนะคะแบบเพราะว่าด้วยตัวอายุชาด้วยแล้วก็ด้วยความเหมาะสมแตกต่างความสบายใจของชายเองด้วยแต่ว่า ตัวชายเองชาไม่ได้มองว่าบทมันแรงหรืออะไรเงี้ยแต่ชารู้สึกว่ามันคือความ ความดิบของมนุษย์ความถูกความชีวิตจริงมันยิ่งกว่านี้อะค่ะสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมามันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของการที่แบบเกิดขึ้นจริงในในชีวิตจริงชาดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดไม่มากก็น้อย คือทุกคนเนี่ยคิดเลยชาร์เล็ทเครียดแน่ๆเล่นฉากนี้ผิดค่ะพี่นัทนะคะที่เครียดเพราะแกมีลูกสาวแล้วเวลาเขาเห็นชาเศร้าร้องไห้ในซีนเนี้ยเขาก็จะแบบ ถ้าเป็นลูกสาวพี่นะพี่ไม่ไหวแน่ๆเลยอย่างเงี้ยรู้ว่าแบบแกเป็นห่วงแล้วแบบแกคอยดูความปลอดภัยของชาอยู่เสมอค่ะก็ดีใจที่เป็นพี่นัทที่ได้เล่นกับพี่นัทใช่
เห็นบอกว่าต้องมาถามทุกห้านาทีเลย
ใช่ไม่ได้ถามแค่หนูถามแม่หนูด้วยเพราะแม่หนูนั่งอยู่ด้วยแกก็เกรงใจแม่ด้วยออกไหมคะแกก็แบบน้องโอเคไหมถ้าไม่โอเคน้องก็บอกเลยไม่จำเป็นต้องแบบไม่จำเป็นต้องฝืนไม่ต้องอะไรเลยอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างกรอกเหล้าเข้าปากเงี้ยมันก็สำลักจริงใช่ไหมคะ คัดปั๊บแกก็วางแล้วก็แบบพยายามเช็คร่างกายว่าแบบชาโอเคไหมอะไรเงี้ยแกเครียดมากแบบแกดูไม่สบายตัววันนั้นว่าแบบแกเห็นชาแบบสภาพเละแต่หนูคือแบบวิ่งเล่น กระโดดเฮฮาหนูไม่ชา happy ชาโอเคแล้วก็ชาว่าด้วยการที่เราเตรียมตัวมาดีมั้งคะหมายถึงทั้งทั้งตัวที่ชาแบบชาได้ทราบเรื่องราวโซนนี้มาก่อนแล้วได้อ่านบทมาก่อนแล้วแล้วแบบชารู้สึกว่าแบบมันคือจุดที่ถูกต้องของเทียนหยดที่จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเทียนหยดก็เลยดีใจที่แบบตื่นเต้นที่จะได้เล่นซีนนี้ตอนแรกชาเซอร์ไพรส์เพราะว่าปกติ ละครไทยคนต้องมาช่วยทัน
อ่า
แต่พอชาอ่านไปเอ้าไม่รอด
เออ
เราไม่รอดอย่างเงี้ยชารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แหวกแนวใหม่แล้วมันเป็นความสะท้อนความจริงจริงๆของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกดีใจที่ได้เป็นบทเวอร์ชั่นใหม่ หนูรู้สึกว่ามันสะท้อนถึงความหดหู่ของคนที่แบบ มันเลือกอะไรไม่ได้แต่เขาพยายามเต็มที่แล้วแล้วแบบ ขนาดชาโดนขนาดนั้นนะคะคนรอบข้างอะแรง support มันสำคัญมากพี่พี่ชาพี่พี่ก้อยพี่อิงฟ้าอย่างเงี้ยค่ะที่คอย support แม้ชาจะเจอเรื่องที่มันเลวร้ายมากๆชารู้สึกว่าเหตุการณ์นั้นโอเคทุกคนจะจำเหตุการณ์นั้นแน่นอนแต่ ภายภาคหลังเหตุการณ์นั้นชามีแม่ที่คอย support ชามีพี่สาวที่คอย support ตัวเทียนหยดนะคะมันทำให้เห็นว่าชีวิตแบบมันยังไปต่อได้อีกต่อให้เราเจอเรื่องแย่ๆเราจำแน่ๆไอ้เรื่องแย่ๆแต่มันไม่ใช่หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เลยชาว่าแรง support เป็นสิ่งที่สำคัญตัวเทียนหยดโชคดีที่มีแม่ที่มีพี่คอย support ชาว่าแบบ ชีวิตเราไม่ได้จบแค่ตรงนั้นแน่นอนแต่ชาเข้าใจสำหรับคนที่เจอเหตุการณ์นั้นแล้วแบบหรือว่าประสบปัญหาที่ไม่ดีไม่ใช่แค่เหตุการณ์นั้นนะคะประสบปัญหาชีวิตหรือปัญหารุมเร้าจนไปต่อไม่ได้ชาเข้าใจเลยว่ามันแบบมันเลือกที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นยากแต่ว่า วันหนึ่งมันก็ผ่านไปมันเป็นแค่วันวันหนึ่งที่ผ่านเข้ามา ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อก character ใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันในในตัวเทียนหยดเองในการเป็นโสเพณี trainee
อ่ะ
ที่ ที่ต้องดูดิ้นรนแล้วก็สู้ชีวิตก็ยังมีอีกหลาย character ที่ยังไม่เคยเล่นก็อยากลองไปเรื่อยๆยังตอนนี้เปิดรับมากที่แบบอยากอยากลองอะไรใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเทียนหยดเองก็ปลด skill อะไรชาหลายๆอย่างที่ไม่รู้ว่าตัวเองสามารถทำได้เป็นแบบ skill ขั้นใหม่ๆเป็นได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการแสดงเยอะเลยค่ะก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในบทอื่นๆอีกนะคะ ยังมีอีกยังไม่จบไม่ใช่แค่บทชาบททุกคนตัวละครทุกตัวเลย
อ่ะอีกสี่ตอนมันแซ่บแค่ไหนขอท่าท่าที่บอกความแซ่บของสี่ตอนสุดท้ายเสร็จ เหรอ
มันอย่างนี้ก็เล่นเราเป็นไข้อะค่ะทุกคนไม่สบาย
ทั้งกล้องเลยเหรอ
ใช่พี่อ้อมตัวสีเขียวเลยอะพี่อ้อมกลายเป็น The Hulk เลยอะเพราะว่าช้ำไปหมดเลยใช่
คือเป็นไข้กันทั้งกอง
ใช่
แย่แย่งอะไรคุณสันติแก้วหล่อไปบ้าง
คุณสันสีแก้วหลาดติดโควิดไง <laughs> อันนี้ก็เป็นไข้เหมือนกันนี่ก็ติด
หมายถึงตอนนั้นหมายถึงตอนนั้น
อ่าหมายถึงตอนนั้นตอนตอนนี้ไม่ติดแล้วนะหมายถึงเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากแล้วแบบ
อ๋อหมายถึงตอนนั้นตอนหมายถึงตอนนั้นคือ
location ไม่ใช่แอร์ไม่ใช่ห้างอ่ะ
เออ
เออก็แบบ ทุกทีมงานตั้งใจทำงานมากในสภาพอากาศที่แบบไม่ได้เอื้ออำนวยหรือว่าแบบความลำบากลำบนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราตั้งใจทำออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็น
อ่ะ
จริงๆค่ะ